ก็จะมาเล่าให้ฟัง โมเมนต์ตอนเด็กๆ ที่จำได้ ก็ ตอนเด็กๆใช่ป่ะ มันมีโมเมนต์หนึ่ง ที่ รู้สึกว่าเฉยๆอะเบสิก ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากมาย เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบ คือไม่ปล่อยผ่าน ถ้ารู้ไม่ปล่อยผ่านนะ ก็ตอนนั้นน่ะ ตอนเด็กๆเลยบ้านพี่ พี่สาวอะ ทำใหม่ ทำใหม่ ก็ปลูกเพิงข้างบ้าน ปลูกเพิงข้างบ้านใช่ปะ แล้วทีเนี้ย มันก็มีญาติมา มาบ้าน มาบ้านคนหนึ่ง แล้วมันก็จะทำไม่ดีไม่ร้ายกับพี่สาวเขา ทำไม่ดีไม่ร้ายเลย ก็เลยบอกว่า ถือมีดเลยนะ จ่อคอเลย จับมีดได้ใช่ปะ จ่อคอข้างหลังเลย มึงหยุด พูดอย่างนี้แหละ มึงทำอะไรพี่กู พี่ก็ วิ่งขึ้นบ้านไป มันก็ตกใจนะ ตกใจมากเลย ตกใจแบบ เฮ้ยอะไรเงี้ย แบบมีดจ่อคอ ก็ไม่กล้าพูดไง ไม่กล้าพูดอะไรเลย นิ่ง บอกมึงทำอะไรพี่กู มึง มึงคิดทำอะไรพี่กู มึงตาย พูดอย่างนี้แหละ ตาย มึงรู้จักตายไหม ก็คือจ่อ จ่อแล้ว คือแบบ พร้อมที่จะ ถ้ากรีดก็คือเลือดออกอะ นึกออกไหม คือแบบ พร้อมที่จะกรีดอะ คือแบบว่า ถ้ากรีดแบบ ถ้ากรีดชึบเนี่ยคือแบบ เลือดออกอะ คือขาดคอแบบหลอดลม เลือดออกอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ทีนี้ป้าก็มา แม่ของพี่สาวก็มา พี่สาวก็มาใช่ปะ พี่สาวมา ป้าของพี่สาว เอ่อ แม่ของพี่สาวก็มา แล้วบอกว่า เฮ้ย ซิม ไปเฮ็ดหยังเพิ่นลูก อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ดจังซั่น มันบ่แม่นแนว อย่าไปเฮ็ดแบบนั้น อย่า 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 ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนอิริยาบถใหม่เลยนะ จากแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย อุ๊ย ขอโทษ อุ๊ย หยอกเฉยๆจ้า หยอกเฉยๆ หยอกเฉยๆเนาะ ไม่ได้คิดอะไรเลย หยอกเล่น แล้วก็มองหน้ามัน แล้วก็เดินเดินไป มันก็ไปเลยนะ ไปจากตรงนั้นเลย ก็อยู่นั่นแล้วเขาก็นั่งตรงนั้นแหละ พี่สาวก็วิ่งขึ้นบ้าน เป็นโมเมนต์ที่บอกว่า ไม่ได้มีความคิดรู้สึกอะไรเลย คือแบบ พอมาเห็นแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไง ไม่ได้กลัวว่าเฮ้ยมึงเป็นผู้ใหญ่นะ มึงไม่มีศีลธรรม มึงเป็นคนที่แบบ มึงคิดไม่ดีอ่ะ มึงแบบ มึงเลวอ่ะ แล้วกูจะเก็บมึงไว้ทำไม ถูกไหม ก็ตายไปเลย ไม่สน ลองสิ ถ้ามึงนิ่ง ถ้ามึงขยับนิดเดียวนะ มึงแบบ ก็คือคอขาดอ่ะ บอกได้เลยว่าขาดแน่นอน คือแบบเลือดก็เลือดก็เลือดแบบ แบบยังไงอะ เลือดทะลักอะ บอกคำเดียว ถ้ามึงนิ่ง ถ้ามึงไม่นิ่งพอนะ ถ้ามึงยังไม่กลัวแบบ เพราะเป็นคนที่เวลาพูดอะไรแล้วแบบ จะไม่ค่อยเล่นเล่น เป็นคนไม่ค่อยพูดเล่น พูดจริง ทำจริง แล้วก็ไม่ได้กลัวว่าใครจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่กลัว ไม่ได้สน เป็นคนไม่ค่อยแคร์คนตั้งแต่เด็กอะ เบื่อแคร์ ไม่รู้จะแคร์ไปทำไม ก็ไม่มีอะไร ก็แค่นั้น เป็นโมเมนต์เล็กๆที่จะมาเล่าให้ฟัง ไม่เคยลืม ไม่เคยลืมเรื่องเนี้ย ไม่เคยลืมจริง แบบ เราก็มาย้อนคิด โห ถ้าวันนั้นมันทำอะไรพี่เราเนี่ยแบบ มันคงจะเป็นตาบาปของพี่เราไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ด้วยความที่รักพี่ไงแบบ ก็เลยแบบ เออ มึงแบบ ระดับหนึ่งอะ คือเอาเรื่องอะ ก็ นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ไปไหนก็ไม่รู้ จำไม่ได้อะ แต่ว่าเราไม่ได้แกล้ง <laughs> ที่จริง ไม่ได้แสดงนะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปบอกเขายังไง บอกป้ายังไงว่า มันทำไม่ดีนะ มันแบบ มันจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย มันจะ มันคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้เราจะไปแก้ปัญหาแบบ เฮ้ย มันจะทำเมื่อกี้ยังไงเนี่ย ไม่โวยวายอ่ะ ก็คือหาทางออกให้มันแบบ บาลานซ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้มากที่สุด ไม่ได้สนใจมันเลยนะ ว่ามันเป็นใคร ว่ามันจะเป็นญาติอายุเยอะอายุน้อยอะไร ไม่มี ไม่สนใจเลยนะ มึงทำผิดอ่ะ มึงทำตัวไม่ดีอ่ะ มึงเป็นคนไม่ดีอ่ะ ต้องเคารพมึงเหรอ ต้องกลัวเหรอ No ไม่เคยจ้ะ ถ้าไม่ดีก็คือมึงต้อง ต้องได้ ต้อง ต้องโดนอะไรสักอย่าง อย่าให้เห็นนะ คืออย่าให้เห็นนะ ก็คือแบบตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย ก็มีครั้งหนึ่งใช่ป่ะวีรกรรม ตบ ตบพี่สะใภ้อะ ไม่ได้คิดว่าเป็นพี่สะใภ้นะคิดมันเป็นคนนอกอยู่แล้ว คือมันก็มาด่าไง ด่าแม่บอกว่าให้แม่ไปตายพูดอย่างงี้มึงไปตายเลยอย่างเงี้ย มันก็ตบเลย ดึงผมก็ตบกระชากเลยไม่ต้องมาอัตโนมัติว่าเฮ้ยมึงอย่าไปทำเขาอย่างนู้นอย่างงี้แล้วคนข้างบ้านก็บอกเฮ้ย ไปทำเขาทำไมไปลุมเขาทำไมในใจอยากจะลากเลือดมันออกมา ไม่ได้สนใจไม่ได้แยแสแม้แต่น้อยเดียว มึงมาเป็นคนถิ่นอื่นมึงมาอยู่นี่มึงไม่เจียมตัว มึงต้องเจียมตัว มึงมานี่ มึงมาอยู่ที่นี่มึงเหมือนมึงมาอาศัยบารมีพ่อกับแม่กูอยู่ มึงจะมาทำตัวแบบพยองเสมอตนแบบพูดอะไรก็ได้ที่แบบจะข่มให้คนนั้นคนนี้เขากลัวไม่ได้ มึงไม่มีสิทธิ์ ถ้างั้นมึงก็เป็นคนอื่นในครอบครัวคนอื่นไป ถ้ามันถ้ามันยังอยู่ในแบบ ในโมเมนต์เนี่ย ที่แบบอยู่ในครอบครัวเนี่ย มึงต้องเคารพ มึงต้องมีความเคารพแล้วก็มีกาลเทศะ ไม่ใช่มึงมาพยอง ก็ต้องโดนดิ ก็โดนตบ โดนส้นตีนไง กลัวอะไร ต้องแบบให้มึงแบบมานั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อว่าโอ๊ยกูกลัวมึงมากอะไรเงี้ยไม่เคย ในใจคิดไว้มึง สักวันเนี่ย มึงต้องโดนนะสักวัน จริง ไม่ได้กลัวนะ มองหน้าอย่างเงี้ย เฉยๆ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่ง แต่อย่ามาลูบคม พ่อแม่ก็เคารพ นี่ก็กราบขอขมาตลอดเวลารู้สึกผิดทำอะไรผิดที่แบบ ไม่เคยปล่อยเลยนะ ถ้ารู้สึกผิดไม่ดีในใจนี่ก็คือขอขมาตลอด ไม่ได้เคยปล่อยพ่อแม่แบบ อิมเมเลกเขกขากเลยนะ เราก็จัดเต็มมาเลยดึงผมเลยก็ชากเลย แต่พอดีวันนั้นนะมีคนมาช่วย ช่วยมันนะ เพราะมันรู้ว่าเราอะกระทืบอีนั่นเยอะเกินไปไงกลัวมันตาย ก็เลยมาห้ามเราแบบเหมือนมาดึงแขนเราไว้เลยนะนี่หิ้วปีกออกเลยนะหิ้วปีกเลยนะ ก็โดนมันกัดแขนไปโดนมันกัดตรงเนี้ยไปข้อมือไป แล้วแบบ ถ้ามึงยังเจออีกรอบนึงนะ ไม่ปล่อยเลยกูอย่างเงี้ยไม่ปล่อยจริงๆแล้วก็ชี้หน้าไอ้คนนั้นไว้เลยคนที่มันทำอ่ะ กูจะสาปมึงว่าให้พวกมึงไม่ได้อยู่ที่นี่ กูจะให้พวกมึงครอบครัวบ้านแตกสลายขาดที่มึงมาช่วย มึงไม่รู้อะไรเลยมึงไม่รู้มึงไม่มึงมาเสือกเรื่องของชาวบ้านแบบไม่รู้ตัวอะไรเลย กูจะสาปให้พวกมึงครอบครัวแตกแยกกูจะให้พวกมึงชิบหาย ให้ไม่มีที่อยู่หกเหเร่ร่อนไปที่ไหนก็ได้ ไม่เกิน ปีสองปีสามปี แตก ครอบครัวแตกแยกเลย แตกขาดเลย ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีหลักมีแหล่งไปไหนก็ไม่รู้ สมน้ำหน้า เสือก